ร้านแม็กมอไซค์นะครับ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่กับเจ้า Yamaha Nmax ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งตัวนี้จะได้สีสันอะไรต่างๆ ค่อนข้างสวยงามเลย มาพร้อมกับตัวรถรุ่นท็อปนะครับ นอกเหนือจากว่าจะมีระบบที่เป็นเบรก เอ บี เอส มาให้แล้ว ยังมี Traction Control กับ Y Connect มาให้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถโดยรวมกันนะ ว่าคันนี้ชุดสีอะไรต่างๆของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับผม ต้องบอกว่ารถคันนี้นะครับค่อนข้างที่จะเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับผมชิวด้านหน้ายังเป็นชิวเดิมอยู่ แล้วก็ในเรื่องของระบบไฟเนี่ยไฟด้านหน้าเองจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี แสงสีขาวนะครับบังโคลนด้านหน้าไร้ริ้วรอย ไม่มีแตกไม่มีหัก แล้วก็ในเรื่องของยางตัวรถเนี่ยคันนี้ยังได้เป็นยางเดิมๆมาจากโรงงานอยู่ ส่วนสีล้อแม็กที่เห็นว่าเป็นสีทองมาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีเดิมๆมาจากโรงงานเช่นเดียวกันนะ แล้วก็ลองดูนะครับจานเบรกตรงนี้เห็นไหมจานเนี่ยค่อนข้างที่จะเนียนสะอาดเลยนะครับ ยังไม่มีการกินจานของตัวผ้าเบรกนั่นเอง นั่นเท่ากับว่าตัวรถเนี่ยคันนี้เลขไมล์นะครับเขาวิ่งมาน้อยนั่นเอง ในเรื่องของสภาพสีสันตัวรถด้านข้างฝั่งนี้นะครับ ก็ตามที่เห็นเลยว่ารถไม่มีรอยถลอกเลยแม้แต่น้อยนะครับผมสติกเกอร์โลโก้อะไรต่างๆ ยังติดอยู่ครบเหมือนเดิม แล้วก็ให้ดูนะครับ การระบายความร้อนรถรุ่นนี้จะใช้เป็นตัวหม้อน้ำนั่นเอง ส่วนโช้คด้านหลังเนี่ยที่เราเห็นนะครับ อันนี้ยังเป็นโช้คเดิมๆมาจากโรงงานอยู่นะ จับมือด้านหลังไฟท้ายอะไรต่างๆ ไม่มีแตกไม่มีหักชำรุดนะครับ แผ่นทับทิมอะไรต่างๆ คือติดอยู่ครบตามที่เห็นแบบนี้เลยนะครับผม ในเรื่องของสีสันตัวรถทางด้านฝั่งนี้ด้านหลังก็สวยงามเช่นเดียวกัน แล้วก็กรองอากาศชุดข้างพวกนี้นะครับ คือของเดิมๆทั้งหมด อันนี้ผมให้ดูนะครับว่าด้านหลังเนี่ยดอกยางนะครับเต็มๆตามที่เห็นแบบนี้เลย ต่อมา เรามาดูด้านหน้ากันบ้างนี่เห็นไหม รถเนี่ยคันนี้ใครซื้อไปนะผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะ คุณจะได้รถบ้านแท้จากร้านเราไป แล้วก็เลขไมล์คันนี้นะครับ ผมอุบไว้เลยว่าเลขไมล์วิ่งมาน้อยมากๆนะครับ ให้ดูเลยว่าคอนโซลอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะใหม่เอี่ยมเลยนะครับ สวิตช์ตัวนี้จะเป็นแบบ keyless นั่นเองนะครับ ลองดูนะปุ่มน้ำมันปุ่มใต้เบาะอักษรครบ เกะด้านหน้าขวานะครับ สามารถที่จะเอาพวกกุญแจบ้านใส่ได้นะครับผม แล้วก็ทางด้านซ้ายเนี่ยสามารถวางขวดน้ำหรือว่าวางมือถือได้นะ แล้วก็จะมีช่อง power outlet เอาไว้ให้เราแบบชาร์จโทรศัพท์มือถือได้นั่นเอง ในเรื่องของแผงประกับนะครับ มีมาให้ครบไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวแต่นะครับ มีปุ่มเมนูตรงนี้เอาไว้ดูค่าหลากหลายได้ แล้วก็ตรงนี้จะมีระบบ idling stop มาให้พร้อมกับไฟฉุกเฉินนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูที่ใต้เบาะกันก่อนนะครับว่าคันนี้ขนาดใต้เบาะเขาเป็นยังไงบ้าง นี่เบาะรถเดิมๆนะครับ หนานั่งสบายแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ นี่ใต้เบาะใหญ่เลยสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบ book service อะไรต่างๆ คู่มือมีมาให้ครบ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าปัดกันนี่ หน้าปัดรถรุ่นนี้นะครับ มีแสดงผลเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ เอ บี เอส นะครับ Traction Control หรือว่าเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือก็ได้ ส่วนเลขไมล์เนี่ยคันนี้วิ่งมาเพียงแค่ สามพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าวิ่งมาน้อยมาก ตรงนี้จะเป็นบอกในเรื่องของอุณหภูมิเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็บอกเวลาได้นั่นเองนะ บอกสถานะน้ำมันความเร็ว แล้วเรากดปุ่มตรงนี้นะครับ นี่เพื่อดูค่าเมนูอะไรต่างๆได้นะครับผมนี่เราอยากดูอะไรเราอยากรู้ค่าทริปหนึ่งทริปสองนะครับ พร้อมอัตราการกินน้ำมันหรือว่าแบตเตอรี่นะครับ เราสามารถดูได้หมดเลย traction control เราสามารถปิดได้นะครับ มีการเตือนเปลี่ยนเอ่อในเรื่องของสายพานแล้วก็น้ำมันเครื่องด้วยนะ เป็นรถที่ออปชันนะครับให้มาค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็คือมันสามารถดูได้หลากหลายนั่นเองนะครับไม่ว่าจะซื้อไปขี่ในเมืองหรือว่าขี่ออกต่างจังหวัดเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมจะแนะนำเสมอนะครับผมเพราะว่าเรื่องของออปชันระบบอะไรต่างๆเขาให้มาค่อนข้างจะดีนั่นเอง และคันนี้นะครับการสตาร์ทมือนะครับผมสามารถสตาร์ทได้ง่ายๆ นิ่มๆแบบนี้เดี๋ยวดูนะ เครื่องยนต์นะครับไม่มีการแอบ warm ก่อนเครื่องเย็นๆนะครับผม นี่สตาร์ทมือชึ่งเดียวติดนะครับ แล้วเสียงเนี่ยเงียบมากๆนะครับ ไม่ได้ยินเสียงถึงการสตาร์ทเลย ในเรื่องของระบบไฟเองนะครับ ตัวนี้มีไฟฉุกเฉินมาให้นี่ผมเปิดไฟฉุกเฉินอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันในเรื่องของตัวหลอดไฟนะว่ามันสามารถทำได้ดีแบบนี้นะครับ ติดครบทั้งหมดไฟสูงไฟต่ำออกหมดทุกจุดนะครับ แล้วก็ไฟด้านหน้าแบบนี้นะครับผมเห็นไหมนี่ไฟสูงไฟต่ำติดหมดนะ ตัวเนี้ยจะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับ แสงสีขาวหล่อๆแบบนี้เลย แล้วก็มาดูด้านหลังกัน นี่ ด้านหลังนะครับ ไฟทงไฟท้ายไฟเลี้ยวติดออกครบหมดนะครับ ไฟแสงเบรกอ่ะ นี่แบบนี้เลยนะครับ ซื้อไปบอกแล้วว่ารถร้านเรานะครับ มีการตรวจสอบเช็คให้ทั้งหมดอยู่แล้ว แล้วก็ต่อมานะครับนี่เสียงท่อรถ ประมาณนี้นะครับ เสียงท่อเงียบๆรถรุ่นนี้จะมีระบบ traction control มาให้นะครับ เดี๋ยวลอง test ให้ดูเลยว่าการทำงานของระบบเป็นยังไงนะครับผมอ่ะเริ่มจากบิดคันเร่งเลย เห็นไหมนี่บิดคันเร่งไม่ไปแล้วนะครับ สังเกตนะครับ ที ซี เอส กระพริบนะครับผม แปลว่า traction control ทำงานนั่นเองนะ ก็คือเป็นระบบที่ป้องกันการออกตัวแบบล้อฟรีนั่นเองนะ นี่เวลาเราบิดกระแทกเงี้ยมันจะไม่ไม่สามารถทำได้นะครับผม หรือถ้าเกิดสมมุติเราอยากจะบิดแบบล้อกระแทกใช่ไหมอ่า นี่เราต้องเข้ามาที่หน้าเมนูนี้นะครับผม นี่เลือกคำว่า ที ซี เอส นะครับ แล้วกดค้างนะครับผมให้มันระบบมันเป็นตัว off ก่อนนะครับ นี่เราสามารถบิดแบบล้อลอยได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวลองบิดพร้อมกันเลย อันนี้คือบิดให้ดูเลยนะครับ ว่าถ้าเราปิดระบบเนี่ยเราสามารถที่จะบิดแบบนี้ได้นั่นเอง อ่าคันเร่งบิดติดตามมือนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับผม ดับสวิตช์เครื่องยนต์อ่าทุกครั้งที่เวลาเราดับสวิตช์เนี่ยเดี๋ยวพอเราเปิดมาใหม่ปุ๊บนะครับ ไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะ off นะครับผมไม่มันจะกลับมา on ให้แบบนี้นั่นเอง คราวนี้นะครับตัวรถนอกจากเราตรวจสอบเช็คสภาพตัวรถให้ทั้งหมดเรียบร้อยว่ารถเนี่ยซื้อไปพร้อมใช้งานนะเรายังมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่นะครับผมแล้วก็ตัวรถเนี่ยเรายังมีการรับประกันเครื่องให้อีกสามสิบวันไม่จำกัดระยะทางมีการรับประกันเกี่ยวกับการโอนให้ว่าซื้อไปต้องโอนชื่อได้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับรถคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ เท่ากับว่าประกันศูนย์เนี่ยยังเหลือนะครับอีกประมาณสามปีลูกค้าสามารถนำรถเข้าเช็คระยะ service จากศูนย์ต่อได้เลยนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับทางร้านเรามีบริการจัดส่งรถให้ทั่วประเทศไทยพร้อมรองรับการเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านของลูกค้าด้วยใครอยากให้ส่งที่ไหนนะครับสามารถแจ้งมาหาเราได้เลยนะว่าอยากให้ส่งที่ไหนเรารองรับการเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านให้แล้วก็ถ้าเกิดหากใครอยากจะเข้ามาดูรถคันจริงก็สามารถมาได้เลยที่ซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดมาไม่ถูกนะครับโทรหาได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก นะครับผมอ่ะแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับทางร้านเรานะครับนอกจากจะขายรถสวยๆแบบนี้แล้วยังให้บริการรับซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นรถมอเตอร์ไซค์มือสองทุกรุ่นใครอยากจะขายหรือว่าอยากจะแลกเปลี่ยนรถรุ่นไหนสามารถส่งรูปมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ เอ็ม ซี หนึ่งสามสามหนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับผมก็สามารถส่งเข้ามาได้เลยผมประเมินราคาให้ไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านแล้วก็จ่ายเงินสดให้ทันทีนั่นเองนะครับผมอ่ะ สุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดหากใครอยากจะได้รถบ้านมือสองสวยๆแบบนี้นะครับซึ่งเป็นรถบ้านแท้ๆจากเจ้าของโดยตรงแล้วก็เป็นรถมือเดียวด้วยอย่าลืมนะครับที่จะกดติดตามช่องนี้กันเอาไว้เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดรถมอเตอร์ไซค์มือสองสภาพสวยๆและราคาย่อมเยาแบบนี้กับทางร้านนั่นเองไงวันนี้ก็ขอฝากเจ้า Yamaha Nmax เอาไว้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกหนึ่งคันด้วยนะครับขอบคุณครับ